ສະບາຍດີ ມາພົບກັນອີກແລ້ວກັບຊ່ອງสาวลาวปากเซหนูเล็ก ມື້ນີ້หนูเล็กຊິພາທຸກຄົນມາທ່ຽວทุ่งทานตะวัน อยากมาเที่ยวทุ่งทานตะวัน ถ่ายรูปงາມໆ สวยໆ ບໍ່ຕ້ອງໄປຮອດຕ່າງຈັງຫວັດກໍໄດ້ເນາະ หนูเล็กพามาທ່ຽວນີ້ ทุ่งทานตะวัน ຢູ່ຕົວ <laughs> ໃຈກາງເມືອງຕົວກຸງເທບນີ້ເບິ່ງ ງາມເລີຍ ຢູ່ສວນລົດໄຟນັ້ນເອງເນາະທຸกคนเนาะ ສຳລັບຄົນຢາກມາເນາະ ບໍ່ຕ້ອງໄປຮອດຕ່າງຈັງຫວັດກໍໄດ້ ຄົນເບິ່ງນະ ເມື່ອວານຄົນຫຼາຍກວ່ານີ້ອີກເດ້. ทุ่งทานตะวัน ทุ่งทานตะวัน มันมีกลิ่นหอมเด้ มันมีกลิ่นหอมเนาะ ສ້າງວ່າ แน่มุ แลดูสดชื่นเนาะทุกคนเนาะ ກຳລັງງາມເລີຍເນາະທຸกคน ຖ່າຍຮູບເບິ່ງດູ.
ไปตรงนี้นะ สามแยกนะ หนึ่ง สอง สาม ล็อกกลางนี่เลยนะ
ตรงนี้เหรอ อีกช่องหนึ่งเหรอ
ไปหม่องฮ่มๆ
อืม
เนาะทุกคน ทุ่งทานตะวันเนาะ คือหนูเล็กกะตั้งใจอยากไปเที่ยวอยู่แล้ว แต่ละปีที่ผ่านมาอยากไปถ่ายรูปงามๆ หม่องทุ่งทานตะวันเนาะ แต่ว่าปีนี้บ่ต้องไปฮอดต่างจังหวัด กรุงเทพก็มีเด้อ สดชื่น โอ้ งามๆ อุ้ย ดอกใหญ่ๆ หม่องนี้สวย เพราะว่าหม่องนี้กำลังบานไงทุกคน ดอกบ่ทันหล่นอยู่ แต่ว่าทุกคนมาอาจสิทันอยู่เนาะ เพราะว่ากำลังงามเลย โอ้ อันนี้มันกินเม็ดบ่ได้เลยเนาะ อุ้ย มันเกิดจังซี่เลยเนาะ งาม
คนถ่ายรูปหลายๆ
อุ้ย มื้อวานนี่หลายกว่านี้ มื้อวานเป็นวันหยุดเนาะ มื้อวานน่ะหลายกว่านี้ทุกคน แนมมาเห็นแต่คน บ่เห็นดอกทานตะวันจ้อย ดง โอ้ย หมุนหมด นี่ดอกบักใหญ่เลยทุกคน แต่ว่าคันผู้ใดสิมา แนะนำให้มาตอนแลงๆ เนาะ ตอนแลงๆ แบ บอากาศเย็นๆ ตะเว็นกำลังสิตกดินจั่งซี้เนาะ ถ่ายภาพสิสวยเนาะ ตอนนี้ก็เป็นตอนช่วงเช้า ขนาดช่วงเช้าคนยังหลายเลย เมื่อวานนี้นะ หนูเล็กก็มาแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่าคนมันหลายเนาะ แบบหลายกว่านี้อะ ก็เลยแบบถ่ายรูปมันก็แบบบ่ได้ แล้วก็บ่มีตากล้อง หนูเล็กก็เลยกลับเนาะ สวยงาม ເນາະ ຊິພາຍ່າງອ້ອມ ພຸ້ນ ຝັ່ງພຸ້ນກໍແມ່ນ ອີກຝັ່ງພຸ້ນກໍຊິເປັນດອກຫຍ້າ ເຫັນບໍ່? ພາໄປຖ່າຍໝ່ອງດອກຫຍ້າກ່ອນ. ຄັນຜູ້ໃດມີກ້ອງ ຫຼືວ່າມີຕາກ້ອງຝີມືດີໆແດ່ ສຸດຍອດເລີຍ. ພາບນີ້ຊິແບບວ່າຫາໃສບໍ່ໄດ້ອີກແລ້ວຊີ້ນະ.
ໂອ້ ຫອມເນາະ.
ຫອມດອກບັກຫຸ່ງພຸ້ນ.
ໂອ້ ທຳມະຊາດ.
ທຳມະຊາດ ຫອມດອກບັກຫຸ່ງ ແມ່ນດອກແຄ ຍອດມັນນີ້ກໍກິນໄດ້.
ຍອດແຄໄປລວກເນາະ.
<laughs> ໂອເຄ ໄປລວກ ດອກມັນນີ້ກິນໄດ້ ໝາກມັນກໍຕຳໄດ້ເດ້. ນີ້ໆ ຊິພາມາເບິ່ງດອກແຄ ນີ້ໆໆ ເຫັນບໍ່? <laughs> ທຳມະຊາດ ແລ້ວກໍຫອມດອກບັກຫຸ່ງທີ່ສຸດ.
ແມ່ເພິ່ນຊິເປີດນ້ຳ
ເພິ່ນຊິເປີດນ້ຳອະໄລ ຫອມ.
เนาะทุกคน หนูเล็กกะสิเดินทางกลับแล้ว แดดมันแฮง ต้องมาตอนแลงๆ เนาะ งามอีหลี ยอมรับว่างามอีหลีทุกคน อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัส งามเนาะ ถือว่างามเลย สวยมาก ไม่ต้องไปถึงต่างจังหวัดนะคะทุกคน ตอนนี้เขาเริ่มสีดน้ำแล้ว <laughs> มันเริ่มเปื้อนแล้ว สีดน้ำให้ทุ่งทานตะวันเนาะทุกคน นี่ก็บัวนะ บัวเอ๊ะ
อ่ะ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย หนึ่ง สอง
คน <laughs> หนูเล็กกะสิขอจบคลิปอยู่เพียงเท่านี้แล้วเนาะทุกคนเนาะ กะสิกลับแล้วเนาะ ขอจบคลิปอยู่เพียงเท่านี้ละ กะเป็นจั่งใดแน่เนาะ ภาพที่หนูเล็กเก็บไปฝากมื้อนี้เนาะ กะสิเฮ็ดให้ทุกคนแบบสดชื่นนิดนึงเนาะ มาเที่ยวได้เด้อ ทุ่งทานตะวันอยู่ที่สวนรถไฟเนาะทุกคนเนาะ บ่ต้องไปฮอดต่างจังหวัดเนาะ คือแต่ละปีนี่หน้าหนาวจั่งซี้เนาะ แล้วเราก็ต้องไปเที่ยวทุ่งทานตะวันอยู่ต่างจังหวัด ได้บรรยากาศฟีลๆ นี่ก็ได้บรรยากาศฟีลคือกันเนาะ ฟินเลยซี้เนาะ บ่ต้องไปฮอดต่างจังหวัดเนาะทุกคนเนาะ ปีนี้ปีแรกเนาะ ที่มีแบบว่าเปิดให้เที่ยวแบบว่าชมทุ่งทานตะวันจั่งซี้เนาะ อยู่กรุงเทพฯ เนาะ โอเคเนาะทุกคนเนาะ หนูเล็กก็จะขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้หนูเล็กนำเนาะ คันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หลายๆ เนาะ กดแชร์นำก็ได้เนาะ <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้หนูเล็กแน่เนาะ อีกที่สำคัญอย่าข้ามโฆษณาหนูเล็กเด้อทุกคนเด้อ โอเคเนาะ ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย